กลับมาแล้วมาแล้ว แบบชั้นสอง เข้าไปแล้ว เทไปแล้วรอบหนึ่ง เดี๋ยวอีกรอบที่สองเดี๋ยวสิพามาเบิ่งบาดนี้ การเข้าแบบ ครับ ตอนนี้เพิ่นเอาดินเข้าแล้ว เข้าเต็มหมดแล้วดิน เจ้าของบ้านรีบ ก่อนฝน ออกมานี่คือเป็นกำแพงชั้นที่สองครับ ตอนนี้ฤดูกาลฝนลำบากเนี่ย นี่แหละครับคือสภาพที่แล้ว สำหรับมื้อนี้สิมาแกะแบบแล้วก็สิเข้าแบบพาพี่น้องมาเบิ่งการเข้าแบบครับ เข้าแบบชั้นที่สองว่าลำบากปานใด พื้นที่ตอนนี้เต็มไปเบิดน้ำ มาแล้วครับได้เวลาจะแกะแล้ว นี่แหละครับสภาพชั้นที่สอง จะเป็นในรูปลักษณะแบบจังซี่ ฝนกระตกซุมื้อ พื้นที่ก็ ลำบากแหน่จักหน่อย ครับ ต่อไปนี้เราจะขึ้นเบิ่ง ชั้นที่สามก็กำลังสิตามมา แต่ว่าเป็นแบบ อีก60เซน ชั้นที่สามเนาะครับเนาะ เดี๋ยวจะมาเบิ่ง การเข้าแบบชั้นสองกันเดี๋ยวจะไปเบิ่งการเข้าแบบชั้นที่สาม ครับตอนนี้กำลังเตรียมสถานที่ ฝนมันก็หยุดตกเลยมือเดียว ตอนนี้เอาเข้าแล้ว ดิน ถ่ายกับท่านดินเขาก่อน ครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งการเข้าแบบชั้นที่สองครับนี่แบบชั้นที่สามรอแล้ว เตรียมมาจะขึ้นชั้นสาม ทุลักทุเลในจังหน่อย อยากให้เบิ่งการเข้าแบบชั้นสองซะก่อนเดี๋ยวสิมาเบิ่งเข้าแบบชั้นสามอีกรอบหนึ่งนะครับเนาะ
ง่ายง่ายง่าย ซ่า
แกะเรียบร้อย
กินซ่าแล้วบัน
แกะออกมาแล้วสิเป็นลักษณะแบบนี้ ห้อยต่อจะประมาณนี้ เจ้าของบ้านอยากได้20เซน อ่านครับตอนนี้กำลังบ่ทันได้แจ้ง อันนี้แกะออกเรียบร้อยแล้ว มาขัดเกลาจังหน่อยตัวใดมันบ่งามก็สิแต่งจังหน่อย ครับก็สิประมาณนี้น้ำมันกำลังย่อยอยู่ เดี๋ยวจะแต่งให้สวยงาม เดี๋ยวยังมาเบิ่งตอนสวยงาม ตอนนี้แกะออกแบบแล้วชั้นที่สอง ไปได้หนาหนึงแล้ว ตอนนี้เขากำลังงามเลย มื้อนี้อากาศแจ้งจักหน่อย ทำงานอย่างเต็มที่ เร่งใช้เวลา กับชั้นที่3ก็ขึ้นเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมื้อหน้าสิพามาเบิ่งชั้นที่3การเข้าแบบเนาะครับ ชั้น2ก็เรียบร้อย ตอนนี้กำลังเข้าแบบชั้น2แต่ว่าพามาเบิ่งชั้น3ซะก่อน อันนี้คือเพิ่นเข้าเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือการเข้าแล้วบ่ทันได้แต่งอิหยังครับ รูปลักษณ์ก็สิเป็นจั่งซี้ ลำบากในการเข้าแต่ว่าหัน ได้เนื้อปูนแบบดีเลย ครับอันนี้คือบ่มีเสาสำเร็จ ของบ้านต้องการแบบสิ ยาวหน่อยจักหน่อย สูงพร้อม สิพาไปเบิ่งเข้าแบบด้วยบ้านนี้ เข้าแบบชั้นที่2ลักทุเร ใส่น็อตเรียบร้อย ขึ้นได้บ่ล่ะ ตอนนี้กำลังเข้าแบบ
เอาไปพูดโคตรเนี่ย เอาขึ้น โคตร ถ้ามันต้องทิมมันออก ทิมออกมันออกอีกได้บาท ไปพูดหลายโคตร ตำลงอีกเบียร์ลดลงลดลงลดลง เออพอบาทนี่ เออ รถรถ
เอาเรียบร้อย จับน็อตมันบ่ โอ้เหล็กคือห่อนแต่บัน
เห็นบ่เบียร์
อันนี้เขาแบบชั้นสองอยู่
โอ้มาตะเวนตกไปมาตะเวนตก ตะเวนตก
กำลังแง่หู
ไปทางเหนือผุดไปมันมาทางตะเวนตกสิ
มันได้หรือเปล่า
ตำลง มาได้แล้ว ตะเวนตก โอ้ เดี๋ยวความสิบอกดอก เออยกขึ้นยกขึ้น แยกไปตะเวนตกไหมนึงนิดเดียว นิดเดียว เออ ตัวสิพ่อ
เข้าแล้ว
มาตัวนี้มา เดี๋ยวไปเนี่ย โอ้ยมันมาใจตัวนี้ก่อน ตัวลม
น็อตแช่น้ำมันบ่ล่ะ
ตำลง ตำลงตำลง เออตำลง เหียมาบานไปแงกขึ้นจังหน่อย ไปตะเวนตกไปตะเวนตกแงกจังหน่อยตำลง ตำลงไปตะเวนออกจังหน่อยเหียมาโลดบานแก๊กแก๊กแก๊กลงตำ เออจับไว้
โอ้เหล็กก็ฮ้อน
กลางรถกลาง กลาง กลางมัน
โยกเข้ามา
ตำลงตำปลายลง เออเอาแล้ว จับไปแน่นี่มันไหลขึ้น
แบบ
ตำมันหัวตักแบบหัวตัก
ฟังนี่ขึ้นจักหน่อย
หัวจักจังไหนทั้งกี่เบิด เอาคนคมลงที่ล่ะ เออ เอาเออ จักแล้วก็งัดลง เอา จับไว้ ไอ้น็อตน้อยไม่ล็อกแน่นี่เอา น็อตน้อยไม่ล็อกเสานี่นี่
พร้อมสิขันแล้ว แบบข้างนอกต่ำจักหน่อยยกขึ้นมาหน่อย
เอาว่ะ ท่านได้ระดับอยู่
บ่ฮู้น็อตบ่ซื้อกัน
เขาอยาก
ยกขึ้นหน่อยเออ ใส่ตัวหู้จับ ใส่ตัวหู้ข้างนอกก็จับไว้ก่อน
สลับแบบ
ดันก็ไม่ค่อยก็นะ
แบบ
บ่เข้าไปซื้อทาง
เอาแบบมาสลับกันไปอยู่พ่อ
ถือกอยู่ถือกอยู่ ลำบากกันเนาะสูงเว้ย
ได้อยู่บ่เบียร์ท่าน
ได้แล้วทางนี้เขาได้แล้วรอบน้อยนะ
แม่มันยัง
แล้วใส่นี่ฮะ
บ่ได้
เขาจะยืน ไปใส่ อีกนิดนึง โอ้ย สีน้องอยู่ไม่สูง เดี๋ยว สีเหล้านี่ มันบ่ถึง
มือออกก็เด้อ
วางมือเด้อ
เก็บงอด คมกดลงดูกดลงดูครับ
กดให้อยู่
ดันเข้าไปดู
ได้บ่
โอ้ยตัวนี้มันบ่ใส่จักเทียตัวหูน็อตนี่หูบ่เข้า นี่
จับมือเอา
เอาพร้อมจะขันแล้วบัดจักหน่อยนี่
น็อตตัวที่ว่าใส่ น็อตตัวกลางตัวที่สองตัวอยู่นี่ตัวเท่ง
ตัวเทิงตัว ก็ขานใจละเด้อ ใจให้แล้วแต่ว่าบ่ขันไว้นั่น
เอาดูดเขาด้วยกันยังเคาะมา ขึ้นโคตรเบียร์ย้อนลงแน่เบียร์
ขันไว้จักหน่อยขันไว้กัน
ห้อยได้หรอนั่น
เอาห้อยไว้แล้วขันเขาจักหน่อย
หมุนแล้วบ่เอานี่ ตัวที่สองนี่หมุนแล้วบ่นี่
ได้บ่
เอาเขาขันไว้ขันไว้ให้กันจักหน่อย
เอาดูดตีนไว้ดูดตีนไว้กัน
นี่ได้บ่นี่นั่นเขายกขึ้น
ขันที่สองก็สิประมาณนี้ละ มันลำบากตอนเข้านี่ละ
ต้องหาอย่างมาเกาะได้กันนี่หูอันนี้บ่ได้ใส่ยักเทีย
จับสิล่ะ แล้วเราบอกโดดให้
บ่ครูเอา
สิดูดตีนให้
เอา
กุญแจมาดู
เอาสิดูดตีนให้
แกอยู่เทิงหุ่นกุญแจอยู่เทิงหุ่นนี่มันเบอร์16นี่
เบอร์ไหนหรือเบอร์น้อย มาเบอร์ไหน
เบอร์ใหญ่เบอร์น้อยนี่ เบอร์16
นี่
มา
นี่สิแล้วลง
เอา ดูดูบ่ มาตัวสอง
อะไรมาอะไรมา
มา เคาะลง ดึงตีนไว้กัน
ว่าห้อยได้หรอวะ ห้อย
ไอ้กูสิหามาจับหู โอ้มันมีแต่
โอ้ใส่เวลาโดนเติบ
นี่บ่ดูดแล้วบ่นี่
ได้บ่น็อตน้อยสูน็อตแม่ได้บ่
ได้แล้วได้แล้ว
ดูดมาให้มันสุดด้วยกันตีนมันนี่จังสิเคาะได้
อันเล็กลงนี่
ก็บ่ได้แล้วดึงขึ้นบ่ได้แล้ว
ฮะ
มันนี่แน่น